อ่ะแบมจ๋า Xiaomi Note 14
ครับผม
ซีรีส์นี้เป็นไงบ้างแบม
ก็เขาให้ความเป็นตัวตนของผมเข้าไปในมือถือเยอะครับผมตั้งให้เลือกสี
อ่าฮะ
แล้วก็เขาให้ใส่ลายเซ็นผมเข้าไปในมือถือด้วยครับผม
มันมีสีมงคลที่แบมว่าพูดถึงด้วย
ใช่ครับผม Sand Gold ภาษาไทยผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะ
ใส่สีทอง ใช่สีทอง
ใช่ประมาณอย่างนั้นนะครับผมใช่ครับ
ไอเดียนี้มาจากไหนแบมแบมสี
จริงๆก็มาจากเป็นแบบของขลังเลยครับ
อ๋อ
อยากลองเอาไปแบบว่าแบบให้มือถือมันไปกับเราทุกที่อยู่แล้วนะอยากให้แบบมันเป็น อะไรอะของ
พกติดตัว
ของขลัง
เครื่องรางของขลังของเครื่องรางเลยเหรอครับ
เครื่องราง
ของขลังของขลัง
ครับผม
จริงๆสีทองมันส่งเสริมชีวิตเรายังไงบ้างเราถึงเลือกว่าเป็นสี
สีเนี้ย
คือถ้าดูจากอ c เซสซอรี่หลายๆอย่างที่ผมใส่ผมจะรู้ว่าผมไม่ค่อยได้ใส่สีเงินครับผมและทองแบบทองเลยผมก็ไม่ใส่ผมจะใส่เป็นแบบว่า rose gold หรือว่าคล้ายๆสีของ 14 รอบเนี้ยครับผมซึ่งหลังจากที่ผมเริ่มใส่เป็น rose gold เนี่ยผมว่ามันชีวิตดีขึ้น
แบบไหนบ้าง
เออ
มันดีขึ้นในด้านไหนบ้าง
คือยังไง
ก็รวยขึ้นครับ <laughs> แล้วก็
จองเลยจองเลย
จองจองจะจองสีนี้ล่ะ
ไม่ไม่ไม่แล้วก็
ก็เป็นสีประจำตัวแบมเลยไปเลยไหมอะ
เออส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็น rose gold อย่างเดียวเลยครับคือจริงประจำตัวผมก็เป็นสีแดงแหละผมว่าแต่ว่าสีแดงมันก็เสริมมงคลเหมือนกันนะอะไรประมาณนั้นใช่ครับ
แต่ใส่ rose gold นี่คือรวยขึ้นเลย
โน้ต 14มันระบบปฏิบัติการมันเป็นยังไงแบบ
<laughs> ไอ้นะครับผม
ระบบปฏิบัติการมันเป็นยังไง
ระบบเอาจริงๆคือเขาก็มีหลาย ๆ ฟีเจอร์เข้ามาที่มันจะเป็น AI เข้ามาช่วยครับผมรอบนี้ก็จะมี2ฟีเจอร์ที่ผมชอบคือ Circle to Search ก็คือทุกคนน่าจะผมว่าน่าจะเคยลองใช้กันแล้วนะที่แบบว่าเราดูแล้วแบบสมมติเราเจออ่ะส้มตำเราไม่รู้ว่ามันร้านไหนเราก็เนี่ยวงกลมตรงเนี้ยแล้วก็ให้มัน search เองครับผมแล้วเขาก็จะบอกว่าแบบเป็นส้มตำของร้านไหนสมมติถ้าเกิดมีเขาเรียกว่าอะไรอะ แบบ อ่ะมีเสื้อตัวหนึ่งอยากซื้อเราไม่รู้แบรนด์อะไรเราก็เนี่ย Circle แล้วก็ search ไปครับผมแล้วเขาก็จะบอกว่าแบบซื้อที่ไหนได้บ้างเป็นของแบรนด์อะไรราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
มันก็เพื่อความสะดวกสบายในการใช้ในชีวิตประจำวัน
ใช่ครับใช่ครับผมใช่ครับเพราะแบบมันมีหลายอย่างที่แบบเราเจอเรา save ไว้เราต้องมานั่งหาอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ต้องทำอย่างนั้นแล้วครับผม
แบตเตอรี่มันทนไหมแบบ
เป็นซีรีส์โอ้
กี่ชั่วโมงเลยไหม
กี่ชั่วโมงเหรอโห เพราะมันอยู่ที่คนป่ะครับว่าจะใช้เยอะแค่ไหนครับผมแต่ผมว่าจริงๆมันก็
เอา
run ได้ทั้งวันครับผมแล้วก็ตั้งแต่รุ่นที่แล้วแล้วเขามี fast charge เนาะซึ่งมันชาร์จแบบแค่ไม่กี่สิบนาทีมันก็เต็มร้อยแล้วครับผมนะครับครับ
งั้นแบมฝากหน่อยไหมกับ
ฝากก็ฝากXiaomi Redmi Note 14 Series ด้วยนะครับผมตัวใหม่ครับใคร อยากมงคลอยากรวยก็ไปจับจองกันแล้วกันครับ
สักเลขไหมคะงวดนี้เลยไหม
14 ถ้าได้จริงนี่คือมันจะเป็นของขลังจริงๆเลย
ให้เลขแล้วเนาะ
ลองไปดูลองไปดู
อ่ะถามถึงเรื่องบริษัทหน่อย
บริษัทเปิดใหม่
ไม่ใช่
เออตึกแบบ
ไม่คือ
อลังการมากอ่ะ
แต่ผมไม่ได้เป็นบอสนะครับทุกคนอย่าเข้าใจผิดครับผมผมแค่เป็นศิลปินคนแรกครับผมแล้วก็ผมแค่แบบว่าเข้ามาเขาก็ให้ความอิสระผมด้วยการแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบช่วยดีไซน์ตึกช่วยแบบว่า แบบเขาเรียกว่าอะไร interior อะไรอย่างเงี้ยแหละครับผมเพราะว่าเขารู้ว่าผมชอบอยู่แล้วอะไรประมาณนั้นครับผม
แต่ว่าลุคเราทุกคนเข้าใจว่าเป็นบอสหมดเลยนะพอผ่านดูร่ำรวยความร่ำรวยของเรา
อ่า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวจริงๆถ้าเกิด
มันเลย
search เข้าไปดูในเว็บเนี่ยมันจะขึ้นชื่อบอสอยู่นะครับผมซึ่งไม่ได้มีชื่อผม
แต่ทุกคนคิดว่าแบมเป็นเจ้าของตึกแล้วนะ
อ่ะก็อาจจะมีอำนาจในส่วนนึงแต่ว่า ไม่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 ครับ
อ่ะแต่ว่ามีส่วนไหม
อะไรนะครับผม
มีส่วนมากน้อยขนาดไหน
ก็เป็นศิลปินคนแรกครับผมแค่นั้น
รวมทั้งเป็นผู้บริหารด้วยไหม
ถือหุ้นไหมถือหุ้นไหม
ไม่ถือไม่ถือครับผมไม่ถือคือผมเป็นแค่เขาเรียกว่าอะไรครับเป็นแบบเป็นศิลปินคนแรก ซึ่งเขาก็ให้อิสระผมในการแบบว่า อ่ะช่วยแบบที่แบบว่าตั้งฐานของค่ายประมาณเนี้ยผมด้วยแบบว่าไม่ว่าจะเป็นการตั้ง system หรือว่าแบบอ่ะแบบอย่างเรื่องออกแบบตึกดีไซน์ตึกอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าแบบสมมุติถ้าเกิดมีพนักงานคนใหม่เข้ามาในทีมไหนอะไรเงี้ยเขาแบบว่าแบบให้ผมสามารถเลือกได้ว่าแบบว่าคนไหนที่แบบคู่ควรที่จะเข้ากับค่ายเราอะไรประมาณนั้นครับผม
อย่างเราดีไซน์เราต้องมีสีมงคลไหม
ในนั้นเหรอครับผม
เอ ออันไหนแล้วทำให้แบบว่าเราเป็น
ผมอ้ายจริงๆตอนแรกผมอยากจะตั้งศาลพระภูมิด้วยนะแต่ว่า ที่เกาหลีมันไม่รู้ต้องไปขอใครอะครับผม ตอนแรกอยากตั้งพระพิฆเนศที่นั่นครับผมที่ ตรงนั้นแต่ว่าแบบจริงๆสมมติถ้าเกิดในอนาคตเราแบบว่ามีศิลปินคนอื่นเข้ามาแล้วเขาไม่ได้เป็นพุทธเนี่ยเดี๋ยวมันแบบว่ากลัวแบบมันจะรบกวนเขานิดนึงผมก็เลยแบบว่าก็เลยไม่ตั้งไปครับผม
ส่วนใหญ่ที่แบมดีไซน์เป็นสไตล์ไหนอ่ะข้างใน
ผม modern ครับผมก็ข้างในเนี่ยมันจะมี สามสีเป็นหลักก็คือเป็นสีดำนะครับสีขาวแล้วก็เป็นสีไม้ครับผมประมาณนี้ครับ
มันมีความหมายยังไงบ้างครับผม
ไม่ได้มีความหมายเลยครับมันดูมันก็เขาเรียกว่าอะไรคือ
แต่การเลือกใช้สี
มันดูเรียบง่ายอะผมอยากให้มัน simple ครับผมเรียบง่ายแต่ว่าง่ายแบบที่ ดูมีอะไร <laughs> ง่ายแบบดูมี detail อะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งว่ามันก็คล้ายๆกับการแต่งตัวผมแล้วคือแบบผมก็จะแบบอ่ะถ้าบนเวทีผมอาจจะแบบแต่งเวอร์หน่อยนิดนึงแต่ว่าถ้าเป็นชีวิตประจำวันเนี่ยผมก็จะแบบว่า แต่งแบบเป็นอาศัยปกติแล้วอาจจะแบบแค่แบบมีสร้อยเข้ามาอะไรประมาณนั้นครับผมนะครับ
แต่อ c เซสซอรี่ที่ใส่อยู่นี่ก็
เออมัน
<laughs> อันนี้ก็สีมงคล <laughs> มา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 เดี๋ยวผมพูดมือเดียวนะครับ
กระแทกตาอยู่นะ
ไม่ อันนี้ก็ทรัพย์สินเฉยๆครับผม วันไหนผมล้มละลายผมก็เอาถอดมันมาขายได้
มันปวดนิ้วไหมครับมันปวดนิ้วไหม
อะไรก็ไม่หนักไม่หนัก
ไม่มันปวดนิ้วไหม
ไม่ปวดครับผม
ไหนไหน
ยกนิ้วขึ้นไหมลูก
เออ
อันนี้ตอนดีไซน์มาคือเขาดีไซน์เขาก็ดูจากส่วนสูงแล้วก็น้ำหนักของผมด้วยครับผมเวลาผมใส่แบบว่ามันจะได้แบบไม่รู้สึกแบบว่าไม่สบายตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย
อัญมณีข้างหน้าเป็นอะไรอะคะ
อันนี้ครับผม
มันเป็นอัญมณีอะไร
เป็นเพชรหรือเป็นอะไร
อันนี้เป็น diamond ครับผม
diamond
ครับผมครับผม
แบมรู้ไหมว่ากี่กะรัต
รู้ครับ
กี่กะรัต
ผมไม่อยากบอกอ่ะ
กระซิบกระซิบกระซิบมาก็ได้ไม่บอกใคร
เลขอะไรแบมเลขอะไร
ต้องบอกใช่ไหม
นิดนึงนิดนึง
เออ 45 กะรัตครับ
ทำไมเราถึงตัดสินใจเป็น 45
เลขมงคลไหมคะเนี่ย
ไม่ครับผมไม่คือผมจะมีที่ที่แบบว่าผมแบบว่าไปเขาเรียกว่าอะไรครับ costume jewelry ของผมอยู่แล้วใช่ไหมครับผมซึ่ง เขาก็จะขายเพชรเป็น แบบว่าเป็น diamond เป็น diamond มี sapphire มีหลาย ๆ อย่างเป็นเขาเรียก stone นะครับผม
อ่า
แล้วผมก็ซื้อเพชรอันเนี้ยมาได้สักคู่แล้วแต่ผมก็เก็บไว้เฉยๆไงครับผมแบบเอ๊ะทำไมไม่เอามาทำบ้างนะผมก็เลยเอามาทำดูอะครับผม
มันแสดงแบมซื้อเก็บไว้นานแล้ว
ก็ประมาณปีกว่าๆว่าครับผมใช่ครับผม
จริงๆใส่แล้วมันเพื่ออะไรหมายถึงว่าใส่ไปตลอดไหมหรือว่า
อ๋อ อันนี้คือความหมายของวงนี้คือ Champion Ring ครับผม
อ๋อ
ครับผม คือแบบสมมติถ้าเกิดทุกคนได้ดู NBA อย่างเงี้ยเขาจะมี Champion Ring ตอนเขาชนะใช่ไหมครับผม ซึ่งก็ใส่แบบว่าเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร
ที่พึ่งอย่างเงี้ยเหรอ ยึดเหนี่ยวไม่ใช่
ไม่ไม่ขนาดนั้นครับคือโชว์ถึงศักดิ์ศรีผมอะแค่นั้นนะครับผมประมาณนั้นนะครับผม
โชค
แบ
แค่นั้น
มรู้ไหมว่ามันตอนนี้มันชนะเลิศทั้งประเทศ
ชนะเลิศแล้ว
ทั้งประเทศแล้ว
เออทั้งประเทศแล้วว่า
ไม่ ไม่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 ครับผม
แชมเปี้ยนลิงโพที่45ของเราเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็แบบว่าถือว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรก็แบบ <coughs> แบบว่าให้ความสำคัญตัวเองแล้วครับเหมือนแต่งงานกับตัวเองผมเลยใส่นิ้วนางครับผมใช่ครับ
ก็คือมั่นตัวเอง
ใช่ครับ โสดตลอดไป
แต่ว่าอันที่เป็นสร้อยล่ะคะ
ครับผมอันนั้นก็เหมือนกันครับเป็น diamond เหมือนกันครับผมใช่ครับอันนั้นก็ซื้อมาพร้อมกันเป็นเพชรธรรมชาติอันเดียวกันครับผมซึ่งอันนั้นก็จะอีกกะรัตหนึ่งแต่ผมขอไม่บอกอันนั้น
อ่า
<laughs> ครับผมอันนั้นก็เอามาทำเป็นสร้อยครับ
ก็คือทำให้มันเป็นเซตเดียวกัน
ใช่ครับผมใช่ครับ
จริงๆเวลาเลือกเอาใส่ออกงานไหนหรือว่าต้องใส่งานไหนเพื่อความมั่นใจหรือว่าเสริมยังไง
เพราะว่ามันแล้วแต่ชุดมากกว่าครับผมส่วนใหญ่ผมจะใส่งานที่แบบว่าผมคิดว่าต้องเขาเรียกว่าอะไรครับผม อ่าฮะที่มันจะเป็นทางการหน่อยละกันประมาณนั้นครับผมใช่
อ่า แต่ถ้าชุดมัน match ก็ใส่
ก็ใส่บ้างครับผมใช่ครับผมใช่ครับผมครับอายมากเลยเหมือนออกมาอวดเลยพี่ผมขอโทษด้วยนะครับ
ถ้าไม่ match ก็เออไว้ก่อน เอาไม่ ชื่นชมชื่นชมชื่นชม
ไม่อยากออกไม่อยากออก
ชื่นชม
ครับผม
อ่ะกลับเกาหลีครั้งนี้ไปขึ้นคอนเสิร์ตที่มหาลัยที่เกาหลีมาด้วย
อาใช่ยอนเซเดครับผม
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
สนุกครับจริงๆก็ตื่นเต้นแหละครับผมพอดีแบบช่วงนี้ผมจะคือ2ปีที่ผ่านมาผมแบบว่าออกรายการเกาหลีเยอะใช่เปล่าซึ่งแบบแล้ว1ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็คือเริ่มแบบว่า ออกจากเกาหลีมาเจอกับแฟนคลับทั่วโลกเหมือนเดิมอะครับผมซึ่ง นานๆทีจะได้กลับไปที่เกาหลีแล้วมันเป็นแบบว่างานใหญ่ด้วยอะ ผมก็ตื่นเต้นนิดหนึ่งครับแบบไม่รู้ว่าแบบว่าเขาจะ enjoy กับ 2-3เพลงที่ผมเพิ่งเคยโชว์ที่เกาหลีครั้งแรกเลยด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็โชคดีครับที่ดูแล้วทุกคนเขาก็ enjoy ดีนะครับผมฮะ
แต่มันไปทัวร์รอบโลกมาแล้วเนอะน่าจะคุ้นเคยกับบรรยากาศการโชว์บนเวทีคอนเสิร์ต
อาใช่ใช่ เออแต่มันก็คนละแบบครับผมถ้าเกิดผมโชว์ให้กับแฟนคลับที่เกาหลีเนี่ย เขาก็จะแบบว่าเป็นสไตล์การดูของแฟนคลับเนาะแต่ว่าถ้าเกิดไปของมหาลัยเนี่ยเขาจะมีความ เขาจะมีความ young มีความแบบว่า สนุกมีความมันนะครับผมซึ่งมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยผมเหมือนโชว์ Water Bomb มากกว่าเหมือนโชว์สงกรานต์นะครับผมประมาณนั้น
แบบก็ต้องเต็ม steam อย่างนั้นน่ะ
ครับผม ใช่ครับผมก็พอไปถึงแล้วเห็นผมเห็นเขามี water cannon ใช่ไหมผมก็เลยแบบเออเดี๋ยวเปลี่ยนให้มันเป็นบรรยากาศ water bomb ไปเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับผมครับ
ก็ได้กระแสตอบรับที่ดีมากเหมือนกันนะแบมครั้งนี้
อ๋อก็ขอบคุณทุกคนครับผมที่แบบว่าคอยสนับสนุนต้องขอบคุณฝั่งเกาหลีด้วยครับที่แบบว่าเขาก็แบบว่าให้ความร่วมมือแบบว่าแบบเป็นกำลังใจเชียร์ผมแบบบางคนที่ไม่รู้จักผมที่งานนั้นเนี่ยเขาก็แบบว่าเหมือนเอ็นดูแล้วก็แบบสนุกตามไปด้วยอย่างเงี้ยครับ
แต่ที่แฟนๆคนไทยร รออยู่นี่คืออัลบั้มเพลงไทยค่ะ
เออ
<laughs> นี่เรา
โพสต์ออกมาขนาดนี้
<laughs> นี่ผมได้โพสต์อะไรผมยังไม่ได้โพสต์อะไรเลยหลังจากนั้นนะ
ทุกคนรอ
เออ
ผมอยู่ไปเงียบมากเลยนะเนี่ย
ทวิตถาม
ทวิถาม
โอ้โหส่งโห
ทวิถามว่าถ้ามีเพลงไทยทุกคนจะยังไง
เออจะร้องตามไหม
ก็ถามเฉยๆไงดูก่อนว่าแบบว่าเขาแบบว่าจะร้องกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แอบทำแล้วเหรอ
เออ
ผมก็แบบทำไปเรื่อยๆเพลงผมทำเรื่อยๆอยู่แล้วผมทำ
อ๋อ
แสดงว่ามีโอกาส
เรื่อยๆจะ
เร็วๆนี้แหละใช่ไหม
ก็มีโอกาส
จริงๆตอนทำมันยากไหมครับตอนมันร้องอะครับ
ใช่เพราะร้องภาษาไทยไงมันจะยาก
อ้าวเป็นไหม
เออ <coughs> อ่ะถามว่า โหพี่ อ่ะมีหวังไหมก็มีหวังครับผมมีหวังมีหวังมีหวังก็อย่างที่บอกไปครับถ้าเกิดผมทำมาจริงๆผมจะไม่ทำแค่ปล่อยเพลงผมจะเอาให้มันเต็มที่ครับผมเดี๋ยวรอดูแล้วกัน
อัลบั้มมีแน่นอนถ้าอย่างนั้น
อ่ะไอ้ว่ามันก็ต้องมีสิครับผมแต่ว่าอาจจะเป็นของไทยของ K-pop T-pop อะไรแบบนี้เนาะ
ไม่อัลบั้มไทยอัลบั้มไทยล้วนไงไทยล้วนนะ
ดูก่อน เรานี่ผมใส่อยู่เงียบๆอย่าง
จริงๆพอจะทำอัลบั้มไทยมันความท้าทายมันอยู่ตรงไหนสำหรับแบม
สมมติถ้าเกิดจะทำใช่ไหมครับ
เออถ้าจะทำอ่ะเออ
ถ้าเกิดจะทำ หรือว่าแบมจะตอบว่าทำไปแล้วมันยากตรงไหน พี่ได้หมด
อ่ะสมมติถ้าเกิดจะทำจริงๆเนี่ยคือมันก็จะมีสไตล์เพลงของผมที่ผมทำไว้อยู่แล้วใช่ไหมครับผมซึ่ง ผมว่าความยากก็คือไม่ใช่ยากผมว่าพูดเป็นความกังวลดีกว่าครับก็คือไม่รู้ว่าคนไทยแบบนอกจากแฟนคลับผมนะเขาจะ get สไตล์เพลงที่ผมทำมาหรือเปล่าประมาณนั้นละกันครับผม
แต่เขาคง get แหละเบม เพราะว่าเขาก็ติดตามผลงานเบมกันทั้งประเทศแล้วไง
ขอให้เขา get ละกัน ขอให้เขา get ละกัน ขอให้เขา get ละกันครับ
อ่ะใบเฟิร์น
ไอ้พี่
เอา
มันแค่วันเดียวเอง
หยวนๆนะ
ผมก็เขินเนี่ยผมประมาณนั้นผมก็
ตอน
ประมาณนั้น
เออประมาณนั้น
คืออันนี้คือเขินตัวบิดเลยอ่ะ
เกิดอีกเออ
ผมนึกไม่ถึงว่าเขาจะมาวันนั้นน่ะ
เออ
เขามาเซอร์ไพรส์แบมเหรอ
ก็ผมไม่รู้จริงๆครับผมใช่ครับทางแบรนด์เขาก็
จริงเหรอ
เงียบไม่บอกอะไรผมเลยครับผมก่อนขึ้นเวทีเขาก็ไม่บีบผมด้วย
อ่า เออ
ครับผม
เขาแฟนๆหลายคนแซวว่าแบมโตแล้ว
แต่ผมก็แอบตกใจนะแบบทำไมเชียร์กันเยอะขนาดนี้ ครับผมแต่ว่าจริงๆก็นั่นครับหลังจากวันนั้นผมก็
อ่ะ
เสียอาการ
คือ
เสียอาการ
โดนแซวเยอะจริงๆแบบเพื่อนเพื่อนที่ไทยที่รู้จักอย่างเงี้ยแบบพี่ๆดาราคนอื่นอย่างเงี้ยเขาก็แซว
ดูเซลเยอะ
แบบนี้อยู่จริงจังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมก็แบบผมอายครับแต่ว่าผมก็แบบวันนั้นผมก็แบบเล่นเอาตลกเอาสนุกไปเฉยครับผม
อาการก็ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้เลยนะ
ประมาณตอนนี้ไหม
ประมาณตรงนี้แหละครับผมอายเออผมเป็นแฟนคลับเหมือนพี่ทยอนที่ผมชอบครับผมคือแบบ
เป็นเกิด
อ๋อ
ว่าก็ชอบแนวเดียวกันครับผมคือก็ขออยู่แค่ในโซนแฟนคลับก็พอ
เออ
ใช่ครับผมใช่ครับ
เรือพายได้ไหมครับ
ไอ้นะผม
เรือพายได้ไหม
พายได้ไหม
คุณพายเรือไหมคุณ
เรื่อง อันนั้นมันอยู่ที่ทุกคนแล้วแต่
เขาไม่ติดที่ทุกคนจะไปกับล่องเรือไปกับเรา
ผมโอเคครับผมก็โดนพายหลายรอบแล้ว อันนี้ต้องไปถามพี่ใบแล้วกันว่าเขาอนุญาตให้พายหรือเปล่า
เดี๋ยวพี่ไปถามให้
ไม่ทำไม่ต้องทำ เออแต่ว่าผมว่าเอาแค่พอสนุกเอาแค่บันเทิงดีกว่าอย่าแบบไปลง detail จริงจังเยอะเลยครับผม
โอเคขอบคุณ
นะคะ
ไอ้นะครับผม ผมว่าก็ ยังไงก็อยู่แบรนด์เดียวกันอยู่แล้วนะผมว่าก็อาจจะแบบได้ถ่ายสักตัวคู่กันอะไรอย่างงี้ไหมผมว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับผมแล้วตอนถ่ายเดี๋ยวผมคงหายเขินอ่ะ ครับผม
แต่ตอนนี้ยังเขินอยู่
ตอนนี้ก็ผมคุยวันนั้นเสร็จผมก็ คือไม่ได้คุยกับเขาอีกเลย
โอเค
ขอบคุณมากนะครับ